อยู่กับหลวงปู่สวงสิบปีครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สิบปีเลยป่ะ
ขับรถเอ่อครับ
ก็ดีไปหมด
ครับพี่
ครับครับตั้งแต่สมัยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ขับรถขับรถให้หลวงปู่เลย
ตัวที่เชื่อมตัวสร้างสรรค์
เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ขับรถให้ท่านไปมาไปมาแถวบ้านจบกมาบ้านรุน
เป็นหน้าที่ของเรานะครับ ที่ต้องประคับประคองให้ดวงจิตดวงนี้อิ่มเอิบ
แล้วไปกระโงกแล้วมาตะปัน
เบิกบานชุ่มชื่น
อ่าแล้วก็ไป ทั่วสารทิศเลยเขตพื้นที่บัวชีด
สร้างอโรกาสัญญาที่ว่ากาสัญญาให้เกิดสู่จิตสู่ใจของเรา
ภูขันนี่ไปทั่ว ครับขับรถ
ให้เกิดความตั้งมั่นความหดหู่ห่อเหี่ยว
ให้หลวงปู่ หลวงปู่สวง
อยากได้เลขเด็ด ต้องขุมทรัพย์พญานาค อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
บวชถวายท่านตอนเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะบวช
อ๋อนี่บวชสมเด็จย่าด้วย
อ่านี่สมเด็จย่าผมบวชเลยได้เรียนนี่หลวงปู่คูณ
หลวงปู่คูณแล้วหลวงปู่ไหนอีก
ครับครับครับ
เดี๋ยวก็มี
หลวง
หลวงปู่สวงหลวงปู่ข้าวแห้งก็มีหมดเลยครับ
ลูกศิษย์ลูกหาคณะญาติโยม
หลวงปู่เกาแห้งก็มีรุ่นแรกเลยป่ะ
ของพระอาจารย์
มีมีครับมีนี่รัฐการมี ผมก็ใส่ผมบูชาเนาะ
ที่เดินทางมาจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา
ก็ครับบูชา
ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังเดินทางมา
ก็เลยว่าเออ อันนี้ก็ได้บวชให้ท่านแล้วสิบห้าวันตอนเป็นผู้ใหญ่บ้านเออ
หลวงปู่สวงก็ได้บวชให้แล้ว
บวช บวชแล้วบวชแล้วบวชบารมีหลวงปู่ก็บวชวันที่เก้าเมื่อวันที่สิบนี่ที่ผ่านมาบวชให้ท่านแล้ว
นี้จะมีสายบุญต่างๆได้มาร่วมงาน ที่วัดพระ
องค์องค์ที่อยู่
เออ
ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวง
หน้ารถนี่ตก
เออนั่น
พ่อรัศม
ไม่เป็นไรเลย
แหละอยู่หน้ารถไม่เป็นีไรครับไม่เป็นไรโอ้ผม
อ๋อ
ได้ใส่มาไหมเนี่ยองค์ที่
มอบหมายให้พระสมุ
อยู่หน้ารถ
เอ่อองค์องค์องค์หน้ารถอยู่อยู่บ้านครับอยู่บ้าน
มานพกันติสาโร เป็นผู้ดูแล
ก็ไม่ถ้ามีบ้านมันต้องใส่มาเนาะ
เออ เออแต่แต่รูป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 ถ่ายภาพของท่านนะอยู่ครับ
เดี๋ยวสักครู่จะมีเวลาญาติโยม เดินทางมาร่วมงานบุญ
ผมเอาไว้หน้ารถเลย จนเสียมนบอกว่าโอ้ยตามได้ยินเสียงเนี่ยไม่เหลือแล้วตายแล้ว
ทอดกฐินสามัคคี
โค้งตรงนั้นตายเยอะด้วย
ตายแล้ว
โอ้ยแล้วก็ไม่ใช่โค้งไอ้นี่ชนชนหลักโค้งพอดีด้วยหลักโค้งไปด้วยแหละหลัก
นะ ลงโค้งตรงไอ้ แต่
ตก
โค้ง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรแต่รถล้อขาดเลย
รถล้อขาดเลยเหรอ
ล้อขาดเลย
คว่ำพลิก
ไม่ไม่คว่ำไปเฉยๆ
มันลงอย่าง
อ๋อ
ลง
นี้โค้งโค้ง
ลง
ไปตรงไปเลย
ไปอย่างนี้ลงโค้งไปอย่างนี้
อ๋อ
ไม่คว่ำไม่เป็นไรเลย
มันสองโค้งโค้งโค้งที่สองไหม
พอพอดีผม ครับ
โค้งที่ลงเนิน
โค้งครับครับลงจากเนินมาทางบ้านโชคนะแต่คนจะถึงบ้านโชคนะโค้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ไอ้ตรง
อ๋อโค้งลงเนินน่ะอันตราย ครับครับนั่นแหละมันมีสองมันมีสองโค้ง
ก่อนจะถึงบ้านโชคนะ
โค้งตรงนาแล้วโค้ง
ขออนุโมทนา
เออ
ลงเขา
สาธุกับญาติโยม
ตรงหน้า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 โค้งนั้น
มันโค้งประจำตรงนั้น
ที่ร่วมกันเป็น
ครับ
มันโดนบ่อยด้วยนะ
เจ้าภา
ครับครับ
บ่อยแล้วโค้งตรงนั้น
พในงานทอด
บ่อยบ่อย
โดน
กฐิน
อ๋อ
บ่อยเลย
ถามเสียมนเลยเสียมนไปเปิดดู
สามัคคีของพระใหญ่
ผมว่าโอ้พี่พี่ผู้ใหญ่เนาะไม่เป็นไรพี่โดนไหม
อาตมาภาพพร้อมด้วยพระเถรานุเถระและสามเณรทุกรูป
ก็ไม่เห็นเป็นไร ล้อขาดเฉยๆ ผมว่า ลงจาก ลงจากถนนนี่ไปร้อยเมตร
ก็ไม่มีสิ่งใด
แต่ถามว่าแทนที่จะเป็นอะไรบ้างไม่เป็นกลางคืนด้วยนะไม่ใช่กลางวัน
ที่จะตอบแทนกับคุณโยม
กลางคืนด้วย
ที่มีใจบุญใจกุศล
ครับกลางคืนประมาณสองทุ่มครับประมาณสองทุ่ม
ก็ขออ้างอิงคุณ
บุญยังมีอยู่เนาะไม่
โอ้ยผมเชื่อเลยผมเชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
พระศรีรัตน ตรัย และสิ่ง
หลวง
ก็
ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
ปู่สวงเนี่ย
ค่อยมีหน้ารถองค์อยู่หน้ารถประจำ
หลาย
เออ
จง
อุ่นใจเนาะ
ครับครับ
ปกป้อง
จะได้เข้าพิธีที่เป็นสิริเป็นมงคลจากนั้นก็จะได้ทอดทาน องค์มหากฐินนี้อีกต่อไปในประมาณเวลาที่เหมาะสม เรียนกำหนดการให้ท่านได้เข้าใจอย่างนี้นะครับหลังจากที่เข้าพิธีบวงสรวงประมาณเก้าโมงเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยเก้าโมง แล้วเราก็จะไปตั้งขบวนแห่กองกฐินโดยมีองค์พระใหญ่พระแก้วหยกงดงามนะครับพระแก้วจักรพรรดินำขบวน แล้วก็สวดพระคาถามหาจักรพรรดิโดยการนำของพระคุณเจ้า พระสมุ มานพตันติสามโรเป็นองค์ประธานนำสวดแล้วอารายวัดที่มั่นคง
ผู้ใหญ่แสงทองยิ่งดังก็เป็นอสจ
เห็นหลวงพ่อพระครูท่านอธิบายหลวงพ่อพระสมุ
อยู่สุรินทร์อยู่กมเก้าสิบปี
มานพท่าน
สิบปี
แล้วลาจากอสก็มาเป็นผู้ใหญ่แปดปี
ปารภว่าจะมีนักร้องนักดนตรีที่มีชื่อเสียง
ลาจากออกผู้ใหญ่ก็มาเป็นอบตสามสมัย
นะครับมาให้กำลังใจอีกหนึ่งท่าน ฉะนั้นเราก็มาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ
ออกจากอบตสามสมัยก็มาเป็นรองนายกหนึ่งสมัย
รายได้จากการเปิดตลาดนั้นก็จะทำนุทำบำรุง
อดีตก็อยู่ตรงนี้เกือบสามสิบปีเลยครับรวมทั้งหมด
พุทธสถานตรงนี้ให้เกิดความมั่นคงถาวรคู่บวรพระพุทธศาสนา
อยู่ในวงการการเมือง เป็นผู้ใหญ่บ้านก็แปดปีเป็นอสก็
คู่จิตคู่ใจของญาติธรรมสืบไปจึงขอกราบอนุโมทนาเรียนเชิญ
สิบปี เป็นสิบแปดแล้ว
ทำความเข้าใจประมาณนี้นะครับ
แล้วอบตสามสมัยก็สี่สามสิบสองเป็นสิบสองแล้วมาบวกรองเป็นสิบหก
วันนี้อากาศเหมือนเดิมนะครับชุ่มฉ่ำฝนปรอย
สี่สี่สิบหก
เทพยดาอารักษ์ท่านโปรยพิรุณลง
อยู่ในวงการท้องถิ่นสิบหกปี
เบาๆนะครับให้เราได้มีความสุขสดชื่น
อยู่กับทหารก็ แปด
อิ่มเอิบอิ่มใจ
สิบปีแล้วก็อยู่ผู้ใหญ่บ้านก็แปดปี
หลวงพ่อพระครู วิเทศหลวงพ่อพระครูรัศมี
เยอะอยู่ ทำงานอยู่ตรงนี้ในชุมชน
นะครับพระอาจารย์ใหญ่
ครับ
จากสหรัฐอเมริกาท่านบอกว่าถ้าแดด
ครับได้บารมีมาจากหลวงปู่สวงไหมครับเคย
ครับครับก็ครับ
มีความรันทด
โอ้
เดินกับหลวงปู่สวงนอนกับหลวงปู่สวงสมัยสารวัตร
บาปน้อยไม่ละตามใจเราจะไม่ให้มาบังเกิด โดยอาศัยสติ
ศาสตร์อยู่ตะปิมไปด้วยกัน
ซึ่งเป็นธรรมที่คุ้มครองโลกเป็นเอกามัคโค
สารวัตรศาสตร์บ้านตะปิมผมผู้ใหญ่แสงทอง
เป็นธรรมสาร
ครับ
โอ
ก็
เอก้
เมื่อวันที่เก้าผมก็ไปบวชให้หลวงพ่อหลวงปู่สวง
นะครับถ้าเราขาดสติไม่ว่าจะเป็นการยืนเดินนั่งนอน
วันที่เก้าที่ผ่านมาบวชบารมีเขมาบารมี
ไม่งดงามแน่นอน นะครับ
สามวันที่วัดไพรพัฒนา
สติเป็นอาเสือประคับประคองกายวาจาใจของเราให้ร่มเย็นให้เป็นสุข
บวชพราหมณ์ ก็มาศึกวันที่สิบเอ็ดกฐินวันที่
นะครับฉะนั้นเราควรมาพัฒนาความรู้สึก
วันที่เก้าวันที่สิบ สิบเอ็ด กฐินมาจากกรุงเทพ
ที่เป็นบวกเป็นมงคล
ทั่วสารทิศเลยได้เกือบสามล้านเนี่ยสองล้านกว่า
จึงเรียนประชาสัมพันธ์บอกกล่าว
โอ
ให้ญาติธ
้
กฐินไพรพัฒนาหลวงปู่สวงผมไปอยู่ครับ
รรมได้ทำความเข้าใจ ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับคงจะ
เมื่อวันที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ด ผมก็ลาสิกขามา
ได้เวลาฉันภัตตาหารเช้าเห็นเสียงกระดิ่ง
ก็วันนี้ก็มาวัดเนี่ย วัดนี้ผมมาตลอดเลยครับมาอยู่วัดนี้
นะครับก็ขอกราบนิมนต์
มาช่วยหลวงพ่อปิหลวงพ่อมนพ
ส่วนลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางจากทางไกลก็เตรียมไปเป็นลูกศิษย์
ครับ อ่าก็ได้มาอยู่ประมาณเกือบถึงปีแล้วครับไปมา
รองรับภัตตาหารในขณะนี้รองจากพระคุณเจ้าที่ได้
มาประจำอยู่ครับ มาวัด
ฉัน
ผมก็ไป
เสร็จแล้วนะครับ
หลายๆวัดอย่างวัดบ้านแกรงก็ช่วยวัดบ้านประเนียกวัด
เป็นผู้สาธุกราบอนุโมทนา
แล้วแต่รู้ว่าจะมานี่ก็ช่วยบริจาคไปเรื่อยๆครับ
ในความเมตตาของพระคุณเจ้าอาจารย์ให้วัตถุที่เป็นมงคล
วัดตะปันก็ช่วย
นะครับงดงามไพบูลย์เหลือ
ครับแล้วบารมีหลวงปู่สวงที่อยู่
ครับ
เกิน
นี่เออ
ครับเดินตามหลวงปู่สวง
อนุโมทนาขอให้
หลวงปู่สวงแล้วถ้าท่านจะพาไปแต่ก่อนก็ตำรวจอยู่สะเดา
ดำรงภาคฐานงดงามไพบูลย์ในบวรพระพุทธศาสนา
จาดิตก็ไปด้วยกันนะตำรวจดิต
นำพาญาติธรรมญาติโยมสู่โลกศีลโลกธรรมให้ความงดงามไพบูลย์
ก็ส่วนมากแล้วถ้าท่านจะพาไปขับรถ ครับ
ขับรถ
ดำรงภาคฐานให้แข็ง
ขับรถ
อืม
แรง กอบกู้บวรพระพุทธศาสนาให้งดงามสืบไป
กระบะครับ อ่า ไมทีเอ็ก
กราบอนุโมทนากับพระคุณเจ้า
กระบะ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมรถที่
อาจารย์นะครับที่เมตตาก็
รถอยู่อยู่กับลูกสาว
อยู่กับลูกสาว
พระกฐินพระคุณเจ้าสัวงดงามเกินนะครับ
อ่าลูกสาวในร้านไม้แพรครับ ลูกคนโตผมเปิดร้านไม้แพรอยู่บุเชษ
กราบอนุโมทนา
คนที่
อ๋อ
อีกท่านหนึ่งกับญาติธรรมนะครับ
สามก็จะคลองโรงน้ำดีๆผมเปิดโรง
อ๋
วันนี้เป็นท่าน
น้ำให้ครับครับนี่แหละน้ำ
อ
สท
ที่กินอยู่ทุกวันก็นี่มาบอกเป็น
ท่านสมาชิก
เป็นโรง
เป็นคณะ
อ่าเป็นโรง
น้ำดี
กรรมการไม่ว่าจะเป็น
น้ำดีๆอ่าอยู่บุเชษ
ๆจะได้
ไวยาวัจกรคณะกรรมการที่อยู่ตรงนี้
ก็ตอนนี้ก็ ทำให้ลูกอยู่
คณะกรรมการผู้นำชุมชนทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานก็ได้
สองคนอยู่บุเชษคนที่สามก็เออคนที่สองก็เปิดร้านเสริมสวยอยู่สุรินทร์
คุณพ่อผู้ใหญ่
ซอยมกวน
ผู้เป็น ใหญ่ในบาทในซองมาเกื้อกูลสงเคราะห์ในระหว่างพิธีสวด
ออยบิวตี้ ตอนนี้เขาเป็นช่างตัวแทนของจังหวัดแล้วเนี่ยตอนนี้เขารู้สึกว่า
เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน
เขาเปิดไปจากบ้านมือเปล่าตอนนี้เขาซื้อที่ซื้อบ้านได้สองหลัง
ก็ผ่านพ้นงดงามไปด้วยดี นะครับขอบคุณท่านผู้นำชุมชนทุกภาคส่วนที่ท่านได้เสียสละ
หลังแรกล้านแปดหลังที่สองล้านห้า
ได้เสียเวลาได้เกื้อกูลนะครับมาเป็นผู้นำทางทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนนี้เขาก็มีเงินเขาก็ช่วยพ่อแม่เดือนละ แม่ให้ หนึ่งพันห้าร้อยพ่อให้หนึ่งพันห้าร้อยให้
เราต้องอาศัยความสมานสามัคคีนะครับความปรองดองเกื้อกูลกัน
โอนให้พ่อให้แม่ลูกสุรินทร์นะ
โอ
เขา
ถ้ามีความ
้
เขา
มีลูกกี่คนคุณ
อิจฉามีความ
ลูกลูกสี่
คุณพี่มีลูก
ริษยาเกิดขึ้น
คนเนาะ ลูกคนโตเปิดร้านไม้แพรตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่บัวเชษ
อยู่ในสังคมไหนสังคมนั้นวิบัติ นะครับ
ลูกคนที่สองเปิดร้านเสริมสวยอยู่สุรินทร์ซอยมกวน
โลกเจริญรุ่งเรืองฉะนั้นเราจึงน้อมนำทำจิตใจของเรา
ลูกคนที่สามเปิดโรงน้ำดีๆอยู่บัวเชษที่ผมทำเปิดให้
ให้เกิดความสมานสามัคคีเสียสละด้านจิตใจ
ลูกที่สี่ก็อยู่บ้านแล้วก็ผมก็ซื้อรถไถ
เข้าเกื้อกูลเข้าสงเคราะห์ โดยเฉพาะสถานที่ตรงนี้เป็นพุทธสถาน
รถไถสองคันรถเกี่ยวหนึ่งคันโรงสงโรงสีก็มีครับ
นะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ที่งดงามที่ไพบูลย์
อยู่บ้านอันนี้ก็ ผมก็เลยมาร่วมทำบุญ
ประกอบไปด้วยองค์พ่อใหญ่พระบรมจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์
ครับก็ ลูกลูกลูกคนสุดท้องเลยอยู่บ้าน
ฮกมกซิ่วเทพเจ้ากวนอูเสด็จปู่พญานาคศรีสุโธเสด็จแม่ย่าศรีปทุมมา
ก็ปลูกบ้าน ให้อยู่กับพ่อกับแม่ ตอนนี้ นะฮะ
ล้วนแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราให้ความเคารพนับถือ
ครับครับก็พยายามอยู่เดี๋ยวผมเคลียร์บ้านเสร็จเออทำครอบครัวเสร็จผมก็จะเข้าวัดอยู่
อย่างบารมีเอราวัณ นะครับ
โอ้จะบวชต่ออีก
พาหนะคู่ชีพของพ่อพระอินทร์
แต่วันไหนยังไม่รู้ยังไม่
ยังไม่รู้
นะครับ
ได้บอกอ่า
มาประทานพละ
อ๋อ
อ่า
กำลังกำลังมา
คือประสบผลสำเร็จจากหลวงปู่
ครับครับ
ประทานพละ
สวงขับรถให้ท่าน
ครับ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 
กำลัง
เริ่มแรกที่เจอนี่
กำลังกาย
ครับ
เจอกันยังไงกับหลวงปู่
กำลังใจกำลังจิต
ดีแล้วดีแล้วนะครับ
ที่หดหู่ห่อเหี่ยวเราจะ
เจอกันยังไงกับหลวงปู่สวงครั้งแรกเนี่ย
โอ้เกิดมาก็รู้จักเลยท่านโตมาก็ผมก็รู้จักหลวงปู่สวงเลย
มากราบขอพรวันนี้ นะครับมาบวงสรวงมาบอกกล่าว ให้ท่านประทานพละ
เพราะว่าหลวงปู่สวงอยู่แถววัดตะปันนาน
กำลังให้เรามีเรี่ยวแรง
ตอนหลวงปู่เขาแห้ง
ในการต่อสู้ในการดำเนินชีวิต
เดินตามหลวงปู่เขาแห้งตั้งแต่สมัย
ในการประพฤติปฏิบัติกิจเข้าสู่ร่มพระพุทธศาสนา
ท่านบวชใหม่ ท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่สวงมาเนาะเดินตามท่าน
ในการนำพากายวาจาใจเข้าสู่ร่มบารมี
ก็เลยผม คิดว่าหลวงปู่สวงนี่เป็น
ในการสร้างคุณงามความดีเข้าเกื้อกูลสงเคราะห์จิต
เนี่ยผมเสียดายที่ กำนันพินอยู่วัดไพรพัฒนาก็ลงประวัติลงหนังสือเนาะ
วันนี้เราจะมาประกอบพิธีร่วมกัน นะครับ
ผมขับรถตกถนน
ส่วนตอนเที่ยงนั้นก็คงจะได้กราบอำลาพระคุณเจ้าอาจารย์
ที่บ้านโชค ได้รูปหลวงได้ภาพหลวงปู่สวงอยู่หน้ารถผมจนเสีย
นะครับ ไปที่อารามวัดเบญจพุทธาราม
เสียอะไรนะเสีย
หลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอ
ผัวจีพรเสียมน
ท่านประกอบพิธีบวงสรวงที่นั่น
แกคิดว่าแต่รถผมถูกระเบิดผมมาจากบ้านจรัสทำธุระมาจากบ้านจรัสมาทางโค้งบ้านโชค
ก็จะเวียนบอกพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ตลอดทั้งคณะกรรมการ
ตกจากถนน ตกจากถนนวิ่งไปประมาณร้อยเมตร
แต่กตัญญู นะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่บรรยากาศดีคงมีโอกาสได้มาร่วม
ล้อหน้าขาดปึ๊ดแต่ผมไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร ประมาณสองทุ่ม
นะครับมาพูดจามาประคับประคอง
แล้วรูปหลวงปู่อยู่หน้ารถผมเสียดายที่พ่อพินแกพิมพ์แก
มาสร้างสมานมาเป็นตัวเชื่อมความสามัคคีเข้าเกื้อกูลสงเคราะห์กัน
ทำประวัติถ้าผมรู้ผมจะให้ลงประวัตินี้ด้วยว่า
นะครับก็ขออนุโมทนา
สิ ไม่รู้ยังไงอันนี้ผมจะเท้าความให้ฟังเนาะ
กราบอาราธนาน้องเนรได้เข้าฉันภัตตาหาร
ผม
ครับ
พระคุณเจ้าอาจารย์นะครับ
วันวันที่ผมไปบวชวันที่เก้าเนาะ ที่ผ่านมา
ได้ฉันภัตตาหารเช้า
วันที่เก้าผมไปปุ๊บผมไม่ได้บวชผมลงทะเบียนไว้กับหลวงพ่อ
วันนี้ตื่นขึ้นมาก็ทำหน้าที่ได้งดงามได้ดูแลได้เกื้อกูลได้หยิบได้หยอด
แล้วผมมีธุระผมกลับมาผมกลับมาวันที่เก้าวันที่สิบผมไปบวช
นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ท่านได้เสียสละเสียเวลา
หลวงพ่ออาจจะโกรธผมหรืออาจจะลงโทษผมผมไป
มาทำให้สถานที่ตรงนี้เกิดความเรียบร้อยงดงาม
ผมไปวัดไพรพัฒนานับไม่ถ้วนไม่รู้กี่ครั้ง
รองรับสายศรัทธาจากญาติธรรมที่มาจากทิศทั้งสี่
ไม่รู้ว่าอ่ะเป็น ยี่สิบสี่สิบครั้งก็ไม่รู้ผมไปนะแต่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคุณเจ้าอาจารย์หรือว่าญาติธรรมจากเมืองไทย
ทำไมผมไปวันวันที่สิบวันที่เก้าผมไปผมลงทะเบียนแล้วผมไม่ได้บวชผมมีธุระผมกลับมาบ้านก่อน
นะครับจากโคราช ก็จะเดินทางมาร่วมฉะนั้นจึงอยากให้มีการ
ตื่นวันที่วันที่สิบผมไปผมถามหลวงพี่ว่า
ประกอบพิธี กรรมขอขมากรรม
อ่าบวชบวชวันนี้ไม่ได้บวชวันวันพรุ่งนี้ได้ได้ได้โยมถ้าโยมมีธุระโยมกลับบ้านก่อนไปทำธุระแล้วมาวันที่สิบ
แล้วก็บวงสรวงนะครับซึ่งเป็นหัวใจใหญ่ในการ เชื่อมโยงต่อเทพเทวดาอารักษ์
ผมไปวันที่สิบผมบวช ผมบวชปุ๊บ
การที่เราได้ประกอบพิธีบวงสรวงต่อเทพเทวดาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
รู้ไหมว่าผมลงผมหาวัดหลวงปู่ไม่เจอ ผมไปถึงโน่นบ้านตะบนเหมือน
โอ้
สิบห้าชั้นธรณี
ท่านลงโทษผมเนาะ
สิบสี่วังบาดาลนั้นเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราได้เสริมเติมแต่งสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ในงานกฐิน
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมดูป้ายขึ้นป้ายว่าเอ้าวัดไผ่พัฒนาอยู่ตรงไหน ผมหาไม่เจอเลยตอนนี้ พอดีผมดูป้ายแล้วว่าชี้ลูกชี้บอกว่าอยู่ทางทิศเหนือ
การบอกกล่าวครอบครูให้ท่านมามีส่วนร่วม
ผมขับมาเข้าวัดอีก
ให้มาอนุโมทนานั้นย่อมสำเร็จผลแน่นอน
เข้าถึงประมาณครึ่งหนึ่งผมหาวัดไม่เจอผมก็
ขอบพระคุณพี่สาวจัดนะครับ
อ่ารูปหน้าว่าเอ๊ะวัดอยู่ตรงไหนเนาะ
ผลหมากรากไม้บูชาเทพยดาอารักษ์
เหมือนเหมือนท่านลงโทษแล้วก็หาไม่เจอหาไม่เจอแล้วก็
นะครับมาจัดเสร็จก็เดินทางกลับ
ผมย้อนมาอีกมาถึงสี่แยกสามแยก
ให้ท่านกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็นำโชคชัยเข้าสู่ครอบครัวนะ
ผมเลยกลับไปไปเที่ยวที่สามถึงหาวัดเจอ
นะครับเพียงจัดผลหมากรากไม้บูชาเทพยดาอารักษ์ต่างคนต่างขวัญขวายทำหน้าที่นะครับ
นี่แหละอัศจรรย์มากเลยผมว่า อุ้ยทำไม ก็เลยขอโทษหลวงพ่อครับถ้าผมทำอะไรผิดที่ผมได้
เราไม่หวังที่จะเอาหน้าให้มันโดดเด่น
ลงทะเบียนแล้ววันที่เก้าผมไม่ได้บวชผมมาบวชวันที่สิบแล้วขอให้ท่านได้ช่วยและอโหสิให้ผมด้วย
แต่เราจะทำกระทำขึ้นเพื่อความสมานสามัคคีเพื่อความปองดอง
ผมยอมรับผิด
วันนี้มีรำบวงสรวงจากน้องนาง
ทุกอย่างที่ผมทำไปและผมไม่ได้เจตนาทำอย่างนี้เพราะว่ามีความจำเป็นตั้งใจว่าจะมาบวชวันที่เก้าแต่ได้บวชวันที่สิบ
นะครับธิดาพญานาค น้องจุ๋มมหาบัณฑิต นะครับวันนี้มารำสวยๆให้เห็นอีกนะครับ
ก็ขอโทษด้วยกับหลวงพ่อด้วย
ก็ขอกราบอนุโมทนา
พอบวชเสร็จแล้วบวชครบวันที่สิบเอ็ด
นะครับ ก็ขอความผาสุกสวัสดีที่ท่านเกิดแก่ทุกคนทุกท่าน
ลาสิกขาเวลาสิบห้านาฬิกา แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
อ่าเปลี่ยนชุดพ่อขาวแม่ขาวเปลี่ยนออกแล้วผมก็
นะครับ กราบอนุโมทนาสาธุสาธุ
อ่าไม่ได้ยังไม่ได้ไปกราบหลวงพ่อแล้วผมมาสตาร์ทรถไม่ติดไม่ติดตำรวจอยู่ตรงนั้น สามสี่ คนเนาะช่วยเป็นชั่วโมง
ทำอะไร ทำอะไรไม่ติด
อ่าติดคอล็อกคอไว้อะล็อกคืนไม่ได้ล็อกคืนไม่ได้เลยตำรวจก็โอ้ผู้ใหญ่ก็ลุงก็ยังไม่รู้ว่าผมเป็นผู้ใหญ่ลุงลุงอยู่ที่ไหนผมอยู่บุเชษครับแล้วแล้วลุงจะไปบ้านใช่ไหมครับช่วยผมหน่อยผมล็อกไม่ได้เลยแล้วตำรวจมาท่านสารวัตรพันโทยศพันโทเลย ล็อกก็ไม่ได้แล้วก็ อีกลูกน้องท่านมาช่วยอีกก็ไม่ได้
ล็อกอะไรล็อกแจ
ล็อกกุญแจคอเออมอเตอร์ไซค์
เจมอไซค์ล็อกคออ๋อ
เออล็อกแต่ผมล็อกไว้ตอนผมไปบวชไงผมจอดไว้เออพอดีล็อกไม่ได้ผมก็ไม่เคยมีเลยตำรวจถามว่าท่านสารวัตรถามว่าคงจะไม่ใช่กุญแจนี่มั้งโยมโอ้นี่แหละอันเดียวแหละเออท่านสารวัตรบอกแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ผมก็สังหรณ์ใจว่าเลยผมเล่าว่าผมมาสงสัยหลวงพ่อโกรธผมมั้งที่ผมไม่ได้บวชแล้วอาจจะหลวงพ่ออาจจะไม่ให้กลับเลยตำรวจบอกว่า
โอ้ปลดไม่ได้
ลุงหลวงพ่อยังไม่ให้ลุงกลับแล้วเนี่ยสงสัยหลวงพ่อชอบลุงมากเลยลุงอย่าเพิ่งกลับ เลยผมบอกว่าเออผมมีความจำเป็นทำไงเอาถ้าลุงกลับแล้วลุงไปลาหลวงพ่อหรือยังโอ้ยังครับลืม
อ๋อ
เลยผมไปรอดอีกตอนผมไปผมก็รอดสามรอบเนาะตอนวันวันที่ผมไปนะวันวันที่เก้าผมก็รอดผมก็ไปกราบไปไหว้แล้วพอดีผมลาสีขาเสร็จแล้วผมลืมผมลืมแล้วผมไปกราบไปไหว้ไป
อ๋อ
ขอบใจมาก
รอดสามรอบ
เครื่องเสียงจอมยุทธนะครับสาขาสุรินทร์
พอกลับมาผมลงมาปุ๊บตำรวจล็อกได้เลยอีกคนหนึ่งมาปุ๊บ
เมื่อคืนก็ฉายหนัง
โหเขาโหเลยเขาตบมือ
เปิดเครื่องฉายเดือดร้อนคือเจ้าหน้าที่
ก็บอกว่าโหอัศจรรย์จริงๆหลวงพ่อจริงๆเลย
นะครับเจ้าหน้าที่มาเติมปูนมาส่งเคาะ
เลยผมก็เลยเปิด ผมก็ได้กลับบ้านได้แหละ
นะครับคืนนี้เครื่องเสียงที่มีคุณภาพ
อู้นี่พูดอย่างนี้ขนลุกเลยผมขนลุกเลยผม
ช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์ตลอดงาน
เหมือน
มีไหมของแท้ของหลวงปู่มีไหม
อนุโมทนาให้งานเยอะๆ
หลวงมีครับ
เลี่ยนรุ่นไหนฮะโอ้โห
นะครับ จอมยุทธ เสียง
สมเด็จย่าก็มีหลวงปู่คูณก็มี
เมื่อคืนก็ได้ชาน้ำให้พี่น้องเรา
ผมบวชตอนผมบวชถวายเสด็จย่า
นะครับวันนี้
ตอนผมเป็นผู้ใหญ่ผมบวชถวายเสด็จย่าครับนี่
นะครับเป็นวันมงคลในคุณปริลอย
ผมบวชสิบห้าวัน
ย้ำเรื่อง
ครับ
อืม
กำหนดการใน
ครับ
แล้วหลวงปู่สวง
การทอดกฐินอีกครั้งหนึ่ง
หลวงปู่สวงก็อยู่นี่แหละครับเหรียญ
นะครับเพื่อทำความเข้าใจ
รุ่นรุ่นไหนฮะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้ผมก็ใส่ไป
ในด้านที่ครูคลา
ใส่งั้นเลยเนาะ
ครับใส่ไปเยอะนี่
จะได้ไปทิศทางนี้โอกาสเพื่อความเป็นระเบียบ
นี่สมเด็จรอเก้าก็มีครับ
นะครับเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความดีงาม
หลวงหลวงปู่เขาแห้งก็มีครับหลวงปู่เขาแห้งก็มี หลวงปู่สวงก็มี
ความเรียบร้อยดีงามเกิดขึ้นนั้นนะครับรวมทั้งมหาความนุ่มนวล
หลายรุ่นอยู่อยู่บ้านเยอะแยะผมหลวงปู่ให้เต็มเลยอยู่ในบ้านครับ
นะครับทำให้เกิดศรัทธาปาสา
โอ
อยู่ในบ้า
้
ทะ
นผมหลายหลายหลาย
บ้าน
ฉะนั้นเรียน
รุ่น
ผู้ใหญ่บ้านอะไรนะบ้าน
ทำความเข้าใจประมาณนี้ว่าประมาณเก้า
ผู้ใหญ่บ้านตาปันตำบล
บ้าน
โมง
สำเภา
ตะปัน
เศษนะครับ
ลูน
อ๋อ
อำเภอบุชีจังหวัดสุรินทร์ผู้ใหญ่แสงทองยิ่งดังอดีตผู้ใหญ่ครับ
จะเข้าสู่พิธีบวงสรวง นะครับ
ผู้ใหญ่แสงทอง
เก้าโมงเศษ
ครับยิ่งดังยิ่งดัง
บวงสรวงเสร็จสรรพ
ยิ่งดัง
ยิ่งดังครับ
เรียบร้อยนะครับ
นามสกุลก็โอ
ก็จะตั้งขบวน
นามส้กุลก็เสียอ้วน
แห่พระมหา
หลานเนี่ยที่
เออสาว
กฐิน
ยิ่งดังตอน
ยิ่งดังอ๋อ
ยิ่งดัง
นะครับเข้า
สาธุ
ครับอันนั้น
สู่
สาธุ
หลาน
อืม
นามสกุลยิ่งดัง
อาสน์เพื่อทำการทอดทาน
โอ้เนาะ
ครับ
นะครับ
สาธุได้จับนิดหนึ่งเด้
ในขณะที่
ครับได้เลยครับครับ
อบารมีหลวงปู่
นะครับนิมนต์พระคุณเจ้าพระคุณ
เป็นสายบุญครับผู้ใหญ่แสงทอง
ครับครับ
สงฆ์
ท่านเป็นสายบุญครับ
ครับครับครับผม
มานพนันทสโรท่านได้เป็น
มีบุญที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
ครับไป
เจ้าภาพ
สาธุ
ไปอันนี้พอดีผมจะไปถวายจังหันก่อนครับ
ส่วนพระพา
สาธุสาธุครับสาธุขอบคุณ
ได้ไหมครับได้ก็
นะครับ
มากเด้อท่านผู้ใหญ่แสงทองครับ
นิมนต์นิมนต์ไปฉันก่อนเพราะว่าหลวงพ่อไม่ทัน
อาสงฆ์เพื่อทำการ